สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวรีวิว mod นะครับ mod mod ปืนนะครับ ใน Minecraft ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง ครับเวอร์ชันเต็มนะครับ ตัวเต็ม โอเคครับ พอมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ก่อนก่อนอื่นให้คุณผู้ชมโหลดโหลด mod ใต้คลิปใต้ลิงก์ใต้คลิปต่อผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับ โอเคครับ ส่วนที่ตั้งบางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็ให้แตกไฟล์นะครับ แล้วก็มันจะมีอยู่สองไฟล์นะครับ มันจะเป็นไฟล์เนี่ยครับ texture pack ปืนนะครับ กับ mod ปืนนะครับ ลงให้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็เข้า Blocklauncher ใช้งานตาม Blocklauncher นะครับ เสร็จแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นมีดนะครับ เออ อันนี้นะครับก็จะเป็นร่มนะครับ สักครู่ครับ อันนี้เทพมากครับ วิธีใช้ก็เนี่ยครับ บินให้สูงๆก็ปล่อยลงมา โคตรเทพครับดู โอเคครับ ก็มีมากมายนะครับ ก็จะมีอะไรอีก ก็จะมีเนี่ยครับ อ๋ออันนี้มัน มันเป็นเหมือนเวอร์ชันเวอร์ชันทดลองครับ ปืนบางปืนอาจจะใช้ไม่ได้นะครับผม โอเค ปืนนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองใช้กันดูครับ เทพไม่เทพ โอ้หมอนไกลชิบหาย โอเค ดูเลย เล็งตรงนี้นะครับ โอ้ สุดยอด อือหือ come on โอ้ โคตรเทพอะโคตรชอบเลยครับผม แม่งมีนี่บอกด้วยเลของศา นะครับ เอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่ตาย นี่ขนาดหัวเนี่ย แล้วก็จะมีระเบิดนะครับ อันนี้เป็นระเบิดควันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ลองดูก่อน อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ก็มีอะไรอีก อืม ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ปืนพกคู่นะครับ อะไรอะ information โอเคครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันใช้อย่างไรนะครับ พกคู่ ก็ใช้ใช้ได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ